นี่คืออะไรครับ
ส่วนลดเงินสด สองพัน บาทค่ะสำหรับ สาม รุ่นนี้
อ๋อครับขอบคุณครับ สองพัน บาทครับ สองพัน บาท สิ่งหนึ่งที่ในงาน Commart พลาดไม่ได้ก็คือสาวๆพริตตี้นะครับ วันนี้มีอะไรนำเสนอครับสาวๆพริตตี้ครับ
อ๋อ ของเรามีในส่วนของ Lenovo ค่ะ
ครับ
เชิญชมด้านในก่อนได้นะคะ เพราะว่าเรามีในส่วนของอ่าโน้ตบุ๊กนะคะ ราคาพิเศษด้วยค่ะ
ครับผม นี่คือสาวๆในงาน Commart นะครับ อย่าลืมมาติดตามนะครับ
ให้พริตตี้ไปคอยเอาอกเอาใจด้านในได้เลยนะคะ
สาวๆพริตตี้ในงานนะครับ วันนี้เราจะมาดูสาวๆพริตตี้ในงานนะครับเขาชื่อคุณรุ้งนะตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับคุณรุ้งครับ ไม่จำไม่รู้จำกันได้หรือเปล่าจำได้นะวันนี้ใส่วิกมาจำได้นะเอ่อ เป็นรายการ Elife Ebiz เป็นรายการเกี่ยวกับโลกไอทีวันนี้ช่วยแนะนำหน่อยว่ามีงานอะไรเด่นๆของบูธของเรา นี่ก็คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับของกล้อง Sony Handycam นะครับปกติแล้วการถ่ายทำกล้องวิดีโอเนี่ยจะได้แค่สองมิติในระบบของ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ลักษณะของกล้องเนี่ยจะเป็นแค่ตาเดียวนะครับแต่เรามาดูตรงนี้ว่ามันมีกี่ตาครับ นี่มีสองครับสองตาครับนั่นหมายความว่าภาพที่ถูก record ออกมาเนี่ยจะเป็นภาพระบบสามมิติแต่อย่าลืมอย่างไรก็ตามคุณต้องใส่แว่นนี้นะครับ แล้วก็เปิด on เพื่อจะได้ดูภาพที่แสดงผลเป็นระบบของสามมิติผมรู้สึกว่ามัน มันนูนออกมาครับ ต้องลองมาดูที่บูธนี้ครับบูธโซนี่ครับผม
I was staring at her, her blue eyes, and she was lying there naked to the world as I
และนี่ก็เป็นเทคโนโลยีของเครื่อง Sony PlayStation สาม นะครับ เรามาดูกันว่า Motion เขาเรียกว่าตัวอะไรครับ Controller Motion นะครับ ก็จะคล้ายๆกับเครื่อง Nintendo Wii นะครับว่าความสนุกของมันแตกต่างกับเครื่องตัวอื่นยังไงนะครับ
Say the strangest things that she turns me on, but she turns me off, and she speeds me up and she slows me down, and everybody here Also wants her, but all I try and do is I just, just ignore her. Everybody says the same, same things and things are just so, so original, but you just don't say the same, same things, and that turns me on, but it turns me off, and she speeds me up and she
นี่ก็คือลำโพงนะครับ คนที่จะใช้ลำโพงทั่วไปเนี่ยจะต้องมีสายนะครับ มีความเขาเรียกว่าหงุดหงิดเรื่องของต้องต่อสายวุ่นวายนะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก็คือสามารถใช้บลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมโยงใส่เพลงที่เรามียิงบลูทูธไปที่ลำโพงตัวนี้แล้วก็เสียงเพลงจะออกมาได้เลย รู้สึกว่าทางงานบอกว่าตัวของสินค้าที่จริงๆจำหน่ายเนี่ยยังไม่มี เราสามารถดูได้อย่างเดียว แสดงว่าสินค้าตัวนี้นี่เป็นสินค้าหายากนะครับ ถ้าไงเรามาดูงานที่นี้ได้ว่างานเนี้ยเเราจะชอบไหมเพราะว่าลำโพงมันค่อนข้างจะกระทัดรัด แล้วก็ผมว่าสะดวกนะครับต่อการใช้ใช้มือถือในการส่งไฟล์เสียงเข้าไปนะครับ
Slows me down, and everybody here also wants her, but all I try to do is I just, just ignore her. And
หลายๆครั้งนะครับที่พวกเราใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับข้อมูลต่างๆเรื่องของไฟล์คลิปลับหรือว่าหนังอะไรที่เราโหลดเก็บไว้เป็นเวลานานเนี่ยอยู่ๆก็ต้อง สูญสลายหายไปเพราะว่าไวรัสตัวนี้ครับวันนี้เราจะมาพบกับคุณวรวุฒินะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์การป้องกันเรื่องของไวรัสทำให้ไฟล์ต่างๆของเราเนี่ยอยู่เก็บคงทนนานกับเราตลอดไปนะครับสวัสดีครับคุณวรวุฒิครับ
สวัสดีครับ
ครับช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์นอตันนะครับว่ามันดียังไงแล้วมันจะช่วยเก็บข้อมูล backup ไฟล์คลิปลับต่างๆของผมเนี่ยที่เคยสูญหายไปเพราะไวรัสเนี่ยช่วยแนะนำครับมันคือยังไงครับผม
ครับแอนตี้ไวรัสเนี่ยตอนนี้ในท้องตลาดเราตอนนี้ที่นอตันทำอยู่มี สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทแรก
สามประเภทครับผม
ประเภทแรกมีแอนตี้ไวรัสอย่างเดียว
อ๋อที่เราอย่างเดียวครับ
นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้จะครอบคลุมทางด้านการป้องกันไวรัสอย่างเดียว
อ๋อ
จะไม่ได้เน้นทางด้านเครือข่ายนะครับ
อ๋อครับ
อันดับ สอง คือจะเป็น
ครับ
Internet Security
อืม
ใน Internet Security นั้นจะมีทั้งแอนตี้ไวรัสในตัวด้วย แล้วก็มี
อ๋อ
firewall ในการกรอง packet อินเทอร์เน็ตในตัวด้วย
กรณีว่าคนไปท่องเว็บท่องไปท่องมาเนี่ยมันจะเข้ามาล้วงลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมี
ของเรา
safe web นะครับแล้วก็การเข้ารหัสความปลอดภัยทาง
อ๋อ
Network เอาไว้ด้วย
มีการเข้ารหัสด้วย
ใช่ก็คือตาม
ครับครับ
port การทำงานต่างๆเนี่ยนอตันจะเข้าไปเฝ้าไว้หมดเลยนะครับ
ครับผมแล้วส่วนที่สามครับผม
ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นนอตันสามหกศูนย์นะครับ
สามหกศูนย์เอ้ยชื่อคุณคุณสามหกศูนย์ใช่สามหกสิบองศาหมุนตัวไหมครับเกี่ยวข้องเอ้ยผมพูดเล่นๆจริงเหรอเอามันคืออะไรครับนี่อธิบายครับผม
อ่า ถูกต้องครับ มันคือ all in one security network แล้วก็
อ๋อ all in one ครบเซตชุดใหญ่เลยจัดหนักเลยครับ
เป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ ใช่ครับ ตัวเนี้ยความสามารถของเขาคือ เป็นทั้งแอนตี้ไวรัสในตัว
อันนี้ว่าใส่ตัว
มี firewall ในตัวกรองแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
แล้วยัง backup งานได้ก็คือเขาจะมี
อ๋อ
Cloud Computing อยู่ข้างบนนะครับ เราสามารถนำไฟล์ของเราที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสาร
อ๋อ
ไฟล์เพลง ไฟล์ภาพ
คลิปครับคลิปคลิปเนี่ยผมเก็บไว้เยอะ
ได้ครับ
ผมเก็บไว้เยอะเลยเนี่ยอ่า
อ๋อสามารถทำได้ครับแต่เนื้อที่จำกัดนะครับจะมีอยู่สองกิกด้วยกัน
เก็บขึ้นไปเลย อ๋อสองกิกเท่านั้น
อ่า นอกนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้าซื้อในเอ่อโปรโมชั่นที่มันเป็นพรีเมียมเนี่ยจะได้ยี่สิบห้ากิก
ครับ อ๋อผมจะบอกว่าไฟล์ของผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่ๆครับ
จะจะเก็บวิดีโอได้เยอะกว่านั้น
แล้วก็ชัดด้วยครับ
ต้องคงต้องซื้อเป็น
อ่า
ยี่สิบห้ากิกครับ
อ๋อ ครับผม
มันจะเป็น premium version นะครับ
ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆมีไฟล์ที่เก็บไว้ในเครื่องเยอะแยะนะครับ ไม่อยากจะเอ่อให้มันสูญสลายหายไปเพราะไวรัสครับ ก็ต้องใช้บริการของ Norton
ครับเก็บไว้บนคลาวด์ครับจะสามารถเก็บไฟล์ไว้ได้นานมากกว่า
ก็ ครับ ก็คือว่า Norton สามหกศูนย์
ใช่ครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกครับ
นะครับ มีอีก
ใช่มีครับ
อ๋อ
ยังมีความสามารถในการจูนเครื่องนะครับ
เพราะว่า จูนเครื่องจูนยังไงครับ
ก็คือมันเพิ่มความแรงเครื่องได้ครับ
อ๋อหนุ่มนวงแหลกๆอ่าฮะ
ถ้าเครื่องคอมคิดว่าเราไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการดู
ครับครับ
Data ภายในเครื่องเนี่ย
ครับครับ
Norton สามหกศูนย์เนี่ยมีฟีเจอร์ในการจูนจูนเครื่อง
ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ค่ายอื่นไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าค่ายอื่นเขาก็ทำแบบคล้ายๆกันก็คือจะมี
อ่าฮะความเร็วเพิ่มขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับสักสักกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ในที่นี้คือผมบอกไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ในในที่นี้หมายความว่าเออ
ครับ
Norton เนี่ยจะเข้าไปจัดระเบียบไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ให้มันอยู่ในรูปแบบเดียวกัน
อ๋อ ครับ
นะครับ
มันก็จะหาง่าย
อ่าใช่ครับ
ใช้ง่าย เร็วขึ้น
จานแม่เหล็กในฮาร์ดดิสก์เนี่ย
อ๋อครับ
พอเวลาอ่านข้อมูลเนี่ย
ครับผม
มันหาข้อมูลที่อยู่ใกล้สุดก่อน
อืม
แล้วพอเราเรียงเข้ามาแล้วเนี่ยให้มันใกล้ๆใกล้ๆกัน
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
อ่าให้เป็นระเบียบปุ๊บ
โดยใช้โปรแกรมของ Norton นี่แหละ
ใช่ครับจะเป็น Norton Utility Hard Drive อยู่ในตัวแล้ว
อืม ครับผม
เฉพาะในรุ่น สามหกศูนย์ เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้น Norton จึงมองกลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็น สาม กลุ่มเพื่อให้ลูกค้าทั่วไปเนี่ยได้เลือกใช้ว่าเขาเหมาะกับการใช้งานด้านไหนนะครับ
ครับ
จึงตอบโจทย์กับลูกค้าในเมืองไทยเนี่ยได้มากเลยนะครับ
อืมถือเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งของค่ายค่ายนี้ครับ Norton นะครับเอ่อช่วยฝากอะไรถึงแฟนๆรายการ Elife ที วี ครับ
อ๋อสำหรับผู้ที่จะหันมาใช้แอนตี้ไวรัสนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ license อะราคามันถูกลงมามากแล้ว ผมสนับสนุนให้ลูกค้าทุกคนนะครับหันมาใช้แอนตี้ไวรัส license ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ได้นะครับ มีประสิทธิภาพเหมือนกันหมดนะฮะและอีกอย่างก็คือสนับสนุนนะครับสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ
อืม ครับสำหรับท่านที่มาช้อปปิ้งในงาน Commart X Gen สองพันสิบเอ็ด นะครับผู้โชคดีจะได้จับรางวัลได้รับรถยนต์ Nissan March นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลสำหรับผู้ที่มียอดซื้อสูงสุดนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษในการขึ้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับชมวิวรอบเมืองเลยนะครับและสำหรับนี้ก็เป็นรายการที่เราตั้งใจทำงานให้กับท่านผู้ชมดูกับสาระดีๆในวันนี้นะครับพบกับเราได้ใหม่ที่ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Ebizch ครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ